สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยอีกเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะ วันนี้พลอยจะเอานะคะ เป็นสร้อยคอทองคำพร้อมกับตัวเพชรซี่พวกอัญมณีอะไรแบบเนี้ยงานสวยๆนะคะ เอามารีวิวให้ลูกค้าดูทางคลิปเลยนะ ช่วงนี้พลอยจะแยกเป็นคลิปแบบว่าถ้าสร้อยก็จะสร้อยทั้งคลิปอะไรเงี้ยแหวนก็จะแหวนทั้งคลิป หรือบางคลิปก็จะเป็นพวกจี้หรือต่างหูอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกนะคะในการให้ลูกค้าเลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่าแบบพี่กำลังหาสร้อยอยู่ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย หาแหวนอยู่แหวนทับทิมอะไรเงี้ยพลอยก็จะแยกเป็นคลิปไปนะคะ หรือหาไม่เจออยากดูแบบวงไหนนะคะ ก็สามารถทักหาแอดมินก่อนได้นะคะ ที่ไลน์แอดด้านบนนี้นะคะ @mkgm หรือโทรนะคะ 065-360-1525 ติดต่อกับพี่นุชได้นะคะ ว่าแบบพี่อยากดูวงนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่นุชเขาจะหาแล้วก็ส่งคลิปเป็น YouTube ให้นะคะ แบบนี้เพื่อสะดวกต่อการให้ลูกค้าช้อปปิ้งสบายๆอยู่บ้านได้เลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นสร้อยคอทองคำนะคะ ที่ประดับด้วยเพชรซีกทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นตัวเพชรซีกสวยมากเลยนะคะ ตัวเรือนทองคำ90 น้ำหนักอยู่ที่ 4.96 กรัมค่ะ ขนาดหน้ากว้าง 10 มิลนะคะ ตัวจี้นะคะคือ 10 มิลนะคะ แล้วก็ส่วนตัวสร้อยนะคะคือความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16 นิ้วนะคะ วันนี้พลอยขอปล่อยต่อนะ เอาไปเพียง 19,850 บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้คือสวยมากไม่มีตำหนิไม่มีจุดซ่อมนะคะ แล้วก็สามารถสวมใส่กับชุดไทยชุดไทยประยุกต์ใส่ออกงานก็ได้นะคะ ใส่งานบุญซื้อเก็บก็ได้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ให้เป็นของขวัญยังได้เลย สวยงามมากๆนะคะ ชิ้นนี้นี่ตัวลายนะคะ แบบนี้เลยนี่อันนี้ตัวสร้อยนะคะ สามารถปรับใส่ได้นะนี่ให้ดูนี่ค่ะเห็นไหมคะสามารถปรับไซส์ได้2จุดนะคะ แบบนี้ตัวยาวตัวสร้อยก็ยาวนะคะ นี่น่ารักมากท่านใดชอบสนใจนะคะ อยากดูเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับพี่นุชได้เลยนะคะ ที่ LINE แอดตรงนี้เนาะ ชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นนี้จะเป็นสร้อยคอทับทิมสยามนะคะ ที่ประดับอยู่บนตัวเรือนทองคำเป็นงานแบบสังวาลแบบนี้สวยงามมากๆ ชิ้นนี้แบบ เห็นแล้วต้องตาต้องใจเลย ใส่ออกงานยังได้เลยนะคะ ตัวเรือนนะคะเป็นทองคำแท้ทั้งหมดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 9.3 กรัมค่ะ ขนาดความยาวนะอยู่ที่ 16.5 นิ้วนะคะ วันนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง 16,950 บาทเท่านั้นนะ แบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ เป็นงานทับทิมสยามนะคะ เป็นงานออกแบบสร้อยเป็นสังวาลแบบนี้นะ นี่พลอยเอาตัวเรือนให้ดูนะคะ ชัดๆแบบนี้ นี่ ใส่คู่กับชุดไทยนะคะ แบบ สวยๆเลย ชุดไทยประยุกต์ใส่ไปงานบุญอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ซื้อเป็นของมั่นของขวัญ ซื้อเป็นอะไรแบบเก็บสะสมทรัพย์สมบัติแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวทับทิมคือสวยมาก งานเจียระไนหน้าเม็ด แล้วก็มีงานติ่งห้อยตรงนี้นะ ส่วนตัวเรือนทองคำนะคะ คือสวยงามไม่มีจุดซ่อมนะคะ แล้วก็ทองแข็งแรงนี่ทองอร่ามสวยๆแบบนี้เลย ชิ้นนี้มีเพียง1ชิ้นเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะน่าหลุดมาทีนะคะ ก็รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นนี้จะเป็นสร้อยข้อมือประดับด้วยพลอยหลากสีนะคะ ตัวเรือนทองคำแท้ 90 ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 2.62 กรัมนะคะ ขนาดหน้ากว้างของพลอยนะคะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ส่วนตัวสายสร้อยเนี่ยจะความยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะคะ พอดีความยาวมือผู้หญิงเนาะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะ เอาไปเพียง 12,950 บาทเท่านั้นนะ แบบนี้เลย คือสวยมากนะคะ ประดับด้วยพลอยหลากสีแบบ แต่ละสีคือสวยมากนะคะ แล้วก็ตัวเรือนนะคะ งานทองเนี่ย ไม่มีตำหนิไม่มีจุดซ่อมไม่มีงานขาดแบบเคยขาดหรืออะไรแบบนี้นะคะ นี่แล้วพลอยก็ไปชุบล้างทำให้หมดเลยนะทำใหม่ให้ดูเหมือนใหม่หมดเลยนะ คือเหมือนซื้อมือหนึ่งได้เลยนะคะ แต่ราคาแบบมือสองอันนี้ตัวตะขอนะคะ แบบนี้เวลาสวมใส่ก็ใส่แบบนี้แล้วก็หนีบลงไปนะ ท่านใดชอบนะคะ สนใจมีชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ส่วนชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นนี้จะเป็นงานสร้อยข้อมือนะคะ ประดับด้วยพลอยซัฟไฟร์นะคะ สีอ่อนแบบนี้นะ แล้วก็มีตัวเพชรประดับด้วยนะคะ เพชรทั้งหมด 11 เม็ดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 0.11 กะรัตก็คือเม็ดละ 1 ตังเลยนะ ตัวเรือนนะคะเป็นงานทอง 75% ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 5.6 กรัม ความยาวของสร้อยเส้นนี้คือประมาณ 6.3 ถึง 6.7 นิ้วนะคะ มันปรับไซส์ได้เนอะตรงนี้นะคะ จะมีตะขอห่วงนะคะ 2 ห่วงแบบนี้วันนี้นะคะท่านใดชอบนะคะพลอยขอปล่อยต่อเพียง 18,950 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งตัวเนื้อพลอยนะคะ เนื้ออ่อนแบบนี้สีอ่อนนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ตัวเพชรนะคะ น้ำเพชร 9798 ค่ะ สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งสลับกันนะคะ ส่วนตัวเรือนนะคะ ถ้าสังเกตดีจะเป็นงานสีสองกษัตริย์นะคะ ก็คือตัวที่ประดับด้วยเพชรจะเป็นสีทองคำขาวนะคะ ส่วนตัวเรือนที่ประดับตรงพลอยนะคะ จะเป็นงานสีทองนะคะ แบบนี้ ส่วนตัวตะขอนะคะ จะเป็นตะขอล็อกแบบนี้ค่ะ มีห่วง2ชั้นสามารถปรับไซส์ได้อย่างที่บอก ไม่มีตำหนิ ไม่มีจุดซ่อมหรือขาดมานะคะ แบบนี้เลย คือได้ทั้งพลอยได้ทั้งเพชร สวยๆใส่ออกงานประดับข้อมือหรือซื้อใส่เป็นของขวัญ ซื้อใส่รับขวัญอะไรแบบนี้ได้เลยหมดเลยนะ ท่านใดชอบสนใจนะคะ จะดูเพิ่มเติมก็สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นงานสร้อยข้อมือนะคะที่ประดับด้วยอัญมณีมรกตไพลินทับทิมนะคะ3ชนิดแบบนี้เลย ตัวเรือนนะคะเป็นทองคำแท้ 90 ทั้งหมดค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 2.42 กรัมนะคะ ความยาวของเส้นนี้คือ 7 นิ้ว วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะ เอาไปเพียง 11,950 บาทเท่านั้นนะคะ นี่แบบนี้น่ารักมาก ตัวที่เป็นประดับอัญมณีนะคะ ถ้าเป็นรูปเต่าแบบนี้นะ น่ารักมากเลย ตัวเรือนทองนะคะ ตัวสร้อยเนี่ยก็จะเป็นลายงานโซ่นะคะ แข็งแรงไม่มีจุดซ่อมนะคะ ไม่มีจุดขาดนะแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับไซส์ได้เพราะว่าตัวตะขออันนี้จะเป็นงานแบบว่าตะขอก้ามปูนะ อันนี้จะปรับล็อกตรงนี้ก็ได้นะคะ ห่วงตรงนี้หรือใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความข้อมือของลูกค้า แต่คือไอ้ข้อมือความยาวทั้งหมดตรงนี้คือ 7 นิ้วนะ5ลดลงมาก็คือเล็กกว่านะคะ นี่ก็แล้วแต่ถ้าลูกค้าแบบข้อมือเล็กๆนะ ชิ้นนี้มีเพียง1ชิ้นเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งตัวอัญมณีแน่นๆแบบนี้ทั้งเส้นนะคะ แล้วก็ตัวงานสร้อยทอทองคำแท้นะ ก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นงานสร้อยสังวาลเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นพลอยเขียวส่องนะคะ ที่ประดับด้วยพลอยขาวนะ ตัวเรือนนะคะเป็นงานทองคำ90 ทั้งหมดน้ำหนักอยู่ที่ 6.58 กรัม ความยาวคือ 16 นิ้วนะคะ วันนี้พลอยขอปล่อยต่อนะ เอาไปเพียง 32,950 บาทเท่านั้นค่ะ ชิ้นนี้คือสวยมากเลย นี่เป็นงานสร้อยสังวาลนะคะ เขียวส่องนะ สลับกับตัวพลอยขาวนะคะ ใส่ออกงานได้สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวเขียวสองนะคะ เป็นงานเจรไนหน้าเม็ดเนื้อพลอยสีสวยนะแบบนี้ แล้วก็ตัวสร้อยนะคะ ก็ไม่มีตำหนิไม่มีจุดซ่อมนะคะ เป็นงานทองลายโซ่แบบนี้นะแล้วก็สามารถปรับใส่ได้นะคะมีห่วงสองห่วงตรงนี้นะ นี่ค่ะ ท่านใดชอบสนใจนะคะ ซื้อใส่ซื้อเก็บนะคะ หรือว่าซื้อใส่แบบว่า เป็นของขวัญอะไรแบบเนี้ย นี่ก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะชิ้นนี้นะจะเป็นงานสร้อยคอทับทิมนะคะ ที่อยู่บนตัวเรือนงานทองคำ90 ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 3.65 กรัมนะคะ ความยาวของเส้นนี้คือ 17 นิ้ว วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะ เอาไปเพียง 16,950 บาทเท่านั้นนะ ตรงจี้นะคะ ตรงนี้นะเขาประดับเป็นตัวรูปเต่านะคะ เข้ากับสร้อยข้อมือเมื่อสักครู่เลยนี่พลอยเอาให้เทียบให้ดู น่ารักมากเลยนะ เห็นไหมนี่ใส่คู่กันก็ได้นะคะเห็นไหมคะ ตัวทับทิมนะคะที่ประดับเนี่ยเป็นทับทิมแท้นะคะ ประดับตรงนี้เป็นงานกึ่งกึ่งสังวาลนิดนึงนะคะ นี่สวยน่ารักสวยหวานแล้วก็ใส่แบบคือใส่ติดคอได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ดูใหญ่ไปไม่ได้ดูแบบเวอร์วังที่ต้องใส่ไปออกงานอย่างเดียวหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซื้อให้เป็นแบบลูกสาวซื้อของขวัญให้ลูกสาวอะไรแบบนี้ก็ได้นะนี่ตัวทับทิมนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ตัวลายสร้อยนะคะ จะเป็นลายโซ่สีทองแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นสีทองคือมันเป็นงานทองคำนะคะ แบบนี้นะ อันนี้อ่ะแล้วก็ตัวตะขอนะคะ นี่ล็อกทำสามารถปรับไซส์เป็น2ชั้นแบบนี้ได้นะ นี่แบบนี้เลยสวยงามนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ เป็นงานแบบว่าไม่มีจุดซ่อมอะไรเลยนะ แล้วก็พลอยก็ไปชุบล้างทำให้ใหม่หมดนะคะ แบบนี้ ท่านใดสนใจชอบนะคะ จะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ @mkgem ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน QR code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร 065-360-1525 นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ